ก็เดี๋ยวเราเปิดตรงนี้ก่อนนะคัมภีร์เรามีอยู่นิดหน่อยเราเอาให้ครบสามร้อยเราจะได้รับของในอีเวนต์ไปก่อนนะไปครับ ตัวใหม่ เฮ้ยกูเปิดอะไรไปอะแชทอ๋อ summon ฟรีสิบครั้งเหรอมันมีให้ฟรีด้วยเหรอเดี๋ยวนี้แชทโอ้นี่เกมดีนะมีให้ฟรีมาล่อเป้านะแชทนะ เฮ้ยม่วงว่ะผมเปิดแบบไอ้นี่ไว้ว่ะแชท นี่ไง ตัวใหม่มาเลย ก็ออกเร็วนะเนี่ยออกเร็วนี่ ขอสองตัวติดเลยได้ป่ะ โอ้แล้วพออย่างนี้อย่างนี้เราไปไวเลยว่ะแชท ดูดิเราไม่เจอสีม่วงเราไปไวเลยมาละอีกหนึ่งตัว โอเคเมื่อกี้เราได้ธาตุลมไปแล้วเนอะ โอเคอันนี้เราล่อก่อนนะ ล่อทิ้งก่อน โอเคไปครับ ธาตุไหนออกยากกว่ากันว่าคนดูจาก feeling น้ำกับไฟ อันไหนออกยากกว่ากัน ก็ตรงนี้เหลือสามใบแล้วแล้วก็ ผมยังไม่ค่อยอยากเปิด เท่าไหร่แต่ทรงมันมีเชื่อผมปะจะล่อก่อน ห้าดาวเลยว่ะ คิงไฟ เอ้ย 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 ไม่เหลือ เออ นึกว่าจะไม่มา โอ้โห เนี่ยแหละผมบอกเลย มาละ แชทผมบอกเลยขออนุญาต ตอนแรกว่าจะไม่เปิดแต่ว่า มีเหรอเราจะเสีย ห้าดาวไม่มานะครับ หนึ่งร้อยใบตรงนี้ ห้าดาวไม่มานะครับ เฮ้ย มาละ ผมบอกแล้วจังหวะมันมาคนดู โอ้ โทเทมน้ำ หนึ่งผ่าแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆ เอ้ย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  เอาดิมาดิกูก็มีอยู่แค่นี้อะมึงยังไม่ผ่าให้กูจริงอะอะ มาดิ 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 โอ้สี่ดาวนะครับ เพราะเราเปิดห้าดาวไว้ แล้วก็จังหวะนี้มันจะให้เราเบิ้ลไว้แชทผมบอกให้ แหมเบิ้ลจริงนะแต่ไม่ใช่ห้าดาวนะ โอเคเหลือสิบใบ เดี๋ยวไว้เปิดภายในภาคหน้าดีกว่า ตัวใหม่ผมยังไม่รู้เลยมันทำอะไรได้แล้วธาตุไหนเก่งอะแชทแต่ผมได้ธาตุลมไปแล้วนะกำลังคิดอยู่ว่าแสงมืดเราเปิดแม่งเลยดีไหมไหนๆก็จะปีใหม่ละคำถามคือเราควรเอาแสงมืดมาเปิดตัวใหม่เลยหรือว่าเรารอ collab หน้าดีวะแชทแต่ผมเห็นสตรีมเมอร์เขาก็เปิดกันลืมๆๆนะออกกันกระจายเลยแสงมืดผมกลัวมันจะหมดรอบแล้วไงอ่ะเราเอานี้ก่อนแล้วกันนะ ขอสักตัวหนึ่ง ขาดธาตุน้ำกับธาตุไฟ โอ้ ห้าร้อยใบนี้ต้องมีสองตัวนะ กับ ไอ ดี เราอ่ะเป็นอย่างน้อยอ่ะซีซั่นหน้าคอร์สผีสาวน่าจะเดือดครับ เดือดใช่ไหม ไม่ไม่แต่ตอนนี้แสงมืดอะยังไงดีแชทเอาแบบเอาแบบสาระ ควรเปิดเลยไหมหรือว่ารอก่อนก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยห้าดาวไม่มาเลยเหรอ เดี๋ยวขอเบรกเพลงก่อน เฮ้ยห้าดาวเงียบกิ๊บ ห้าดาวเงียบกิ๊บ ตอนนี้ห้าดาวยังไม่ออกเลยนะ ผมงงแล้วเนี่ย เอ้ย เอ้ย พี่ห้าร้อยใบต้องมีตัวหนึ่ง พี่ชายใหญ่ ห้าร้อยใบต้องมีหนึ่งตัว ไม่งั้นเคืองกันตายนะ โอ้โหไม่มีเลยว่ะแชท เฮ้ย มันเกลือจังอะ โอ้โหเอาดีๆ เอาดีๆ ห้าร้อยใบมันควรจะมีหนึ่งตัวหรือเปล่าตามหลักอะ จะไม่ให้กันจริงหรอ โอ้โหเหลือเชื่อ โอ้โหเหลือเชื่อนะ เหลือเชื่อนะ อือหือเหลือเชื่อนะ เหลือเชื่อนะ เหลือเชื่อนะ หมดว่ะ แชท ได้ ไอ้มีกระตุกเล็กน้อย มาละ มาละ โอ้โห โอ้โห หนัก กูต้องเอาให้ได้อะกูต้องเอาห้าดาวให้ได้ตัวหนึ่งอะ เออนั่นแหละ หนึ่งตัวก็ยังดีวะ เอา แล้วขาดธาตุไฟไงเราได้จัดติดมาว่ะ เดี๋ยวเที่ยงคืนเพียวๆ อุ้ย แสงมืดออกดีเหมือนกันนะเหลือธาตุไฟตัวเดียวเนาะ แต่เหมือนแสงมืดขาดนิดนึงปะ ล้นไปเลย นับแต่สีส้มแล้วกัน Waleska is coming. Good luck, bro. Thank you. I waiting for New Year and open one hundred score. กำลังเหงาใจเลยพี่บอยไลฟ์ข้ามปี ปีใหม่ปุ๊บเราซัดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ แอบหลอยเขาเรียกแอบหลอยคนดู อู้ออกธาตุลมอยากได้ธาตุไฟอ่ะ ลมเรามีแล้วนะแชท วันใหม่ของซัมวอลละคนดู New Day สวัสดีปีใหม่ค่ะ ราขอแสดงความขอบคุณจากใจแด่ summoner ทุกท่านที่มอบความรักและสนับสนุนเรามาตลอดปีที่ผ่านมา เราได้เตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆแทนคำขอบคุณไว้สำหรับทุกท่านแล้วค่ะ หวังว่าปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีที่ทุกท่านมีความสุขและสมหวังทั้งในเกมและชีวิตจริงนะคะ สวัสดีปีใหม่แก่เรา summoner ทุกท่านค่ะ Summoners War Happy New Year ว้าวก็ยังดีของดีอีกแล้วดิ Summoner War Happy New Year Very good แน่นๆใจของฉันเต้นรัวยิ่งชอบก็ยิ่งห่วงรู้ไหมคนดี อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักอันนี้คุ้มดีว่ะก็คุ้มหมดเลยนะ แสงมืดเยอะมากนะเอาเท่านี้แหละมันคือปีใหม่ของซัมวอลแล้วไงแชท ใช่ปะ ปีใหม่ของซัมวอลแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยใบจัดเลยนะครับ ซัมวอลเขารีละ ปิดเกมเปิดใหม่ก่อนแชท มาครับ แสงมืดร้อยสามใบแล้วก็อันนี้เจ็ดสิบเอ็ดลุย มาถึงก็กระตุก ปีใหม่ของ Summoner War เรียบร้อยแล้วนะครับ เลทต้องมาละ ผมบอกเลยคนดู ถึงเวลาที่เกมมันต้องแจกแล้วละ โอ้โหแล้วได้ด้วยนะแต่ไม่ใช่ตัวที่ต้องการนะครับโหเต็มกราฟ นี่ครับ แสงมืดแบบเต็มกราฟหนึ่งร้อยเจ็ดใบ ไปเปิดประเด็นไปก่อน รวมธาตุ โอเคเจ็ดสิบเอ็ดใบขอสักสองผ่าไปไม่ได้ไหมและดวงปีนี้ของคุณคือ ไม่มีสคริปต์ มันผ่าให้เราเรื่อยๆนะมันผ่าให้เราทุกรอบนะ มันผ่าให้เราลุ้นทุกรอบนะ โอ้ยแสงมืดมาไม่หยุดอะเป็นห้าดาวไป เจ็ดสิบใบตรงนี้ ลูกพี่เอาผมหนักโอ้โหไม่มีแล้วว่ะ ไม่มีแสงแล้วว่ะแชท อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดใบรอบนี้ผมขอค่อยๆไปนะแชทปกติเราปึ้งปึ้งปึ้งตลอดเลยนะ แต่ถ้ามันเกลือนานๆเราก็ โอเค ไปสามทีไม่มีผ่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ สี่ใบ ห้าใบร้อยร้อยใบเนี้ยผมขอสักห้าผ่าได้ปะ มาละผ่าแรก เอานักธนูเวทไปก่อน โอเค ไม่ผ่าใช่ผมไม่เปิดผ่าม่วงครับผมไม่เปิดผ่าม่วงเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันรู้เกิน มันไม่ลุ้นนะดิ เก้าสิบเก้าใบ มอนใหม่แสงมืดเก่งปะวะแชทเชี่ยเก่งอยู่นะเนี่ยที่ผมอ่านๆเนี่ยตีรถเกตด้วยอะแสง ขออีกสามสี่ผ่า ได้ปะ เกม อ่ะขอห้าดาวตัวเดียว จบเลย ตำแหน่งเดียวกับลิงมืดแม็กมืดเหรอ ผมมีแม็กมืดอยู่ใน ไอ ดี ด้วยนะ แม็กมืดมันกลับมาเฉิดยังอะ โอ้โห โอ้โหเงียบจัด เงียบจัดเงียบจัดแปลกแปลก แปลกแปลก ไม่มีผาให้เห็น พี่ จะสามสิบแล้วนะ พี่ผมเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะ ผมเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะ ผมเริ่มเร็วผมเริ่มเร็วแล้วผมเริ่มเร็วแล้วผมเริ่มเร็วแล้วผมหยุดไม่อยู่ยังไงยังไง ยังไง ยังไงยังไงไปสี่สิบ แล้วแม่งก็ไม่ได้ห้าดาวไงแชท เศร้าอ่ะแชททำไงดีวะชีวิตคนเรา มันต้องผ่าต่อ เออ สวัสดีปีใหม่ Summoners War สวัสดีปีใหม่ Summoners War มาแล้วเว้ยมาแล้ววะ แต่งงานกันเด้อเด้อเด้อดังเด้อปีใหม่ Summoners War Keep going bro the killer is coming นี่เราใช้ดวงก่อนหมดปีนะยังไม่ปีใหม่นะแชทไปกันต่อ อีผ่าดีนักแลตอนเนี้ย ช่วงเนี้ยช่วงผ่าเลยเด้อ่าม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 า โอเค ห้าสิบใบ กดช้าๆก็ได้ลุ้นเหมือนกันนี่หว่าแชท แต่เราต้องไม่ช้าเกินไปนะเดี๋ยวคนดูหงุดหงิด เดี๋ยวคนดูเอ๊ะมันจะลีลาอะไรนักหนาช่องเราไม่มีลีลาอยู่แล้วนะแต่ว่ามีช้าบ้างเล็กน้อย ร้อยใบถ้าสองตัวนี่เกินไปเหรอ ผ่านนะไหม เราไปทั้งหมดสามผ่าแล้วเนอะ เราขาดอีกสองผ่าเนอะตามเป้าที่เราหวังไว้ ก็คือร้อยกว่าใบห้าผ่า นะครับขาดอีกสองผ่าเท่านั้น อืม สองผ่าสองผ่า มาละ อีไม่เป็นบาเยกมืดวะ อย่างน้อยมันก็ยังแบบห้าดงห้าดาวใช่ไหมขออีกสักตัว ขอสักตัว ยี่สิบเก้าใบ อือหือ ขออีกผ่าหนึ่งนี่มันขาดอีกผ่าหนึ่งไงลูกพี่ มันขาดอีกผ่าหนึ่งนะ ที่เราคุยกันไว้อะ ขาดอีกผ่าหนึ่ง ยังนะ โอ้โห ตัวที่ได้เข้ามา combo ทีมก็ ไม่ถึงกับ combo ครับแต่ว่าเล่นได้ครับเล่นได้ โอเคครบละตามผ่าตามที่เขาบอก จริงๆมันก็ก็เล่นได้นะเล่นได้เยอะนะแชท อีกสักผ่าไหม สิบใบสุดท้าย อีกสักผ่าชื่นใจไหม เรียบร้อยครับ หมดนะครับ ก็ได้มาเป็นตัวที่เราน่าจะได้ใช้แน่ๆนะคุณผู้ชม ถูกป่าวะ?